ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ ลัคนาพฤษภ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ชาวราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 เมษายน ถึงวันที่ 20 พฤษภาคมนะคะ โดย channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลย เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในวันนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ กลับเข้ามาสู่ในเดือนแห่งความรักนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูว่าสำหรับพฤษภนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ จะเป็นยังไงบ้างเนาะ เริ่มเลยแล้วกันนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมา ดูเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะเคยไปรักใครคนหนึ่งมากๆนะคะ ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้ความสัมพันธ์นั้นมากๆ แล้วแบบ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดอะ แล้วมันอาจจะเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นบ่อย ก็คือเหมือนเวลาให้ใจใครไปแล้วก็ไม่ได้ใจกลับมา มันก็เลยทำให้ตัวคุณมีความรู้สึกว่าเหนื่อย นะคะ กับเรื่องความรักความสัมพันธ์เหนื่อยแล้วนะคะ หลังๆมาเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยก็เลยหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้น บางคนก็คือรักชีวิตโสดไปเลยนะคะ ก็คืออยู่ ตัวคนเดียว ทำอะไรคนเดียว กินข้าวคนเดียว ช้อปปิ้งคนเดียว ปั่นเรือเป็ดคนเดียว คือดูหนังคนเดียว คือแบบทำอะไรคนเดียวแล้วมันก็รู้สึกสบายใจ พอตัวคุณเองดึง energy แบบ กลับมาจากสิ่งที่แบบก่อนหน้านี้อาจจะให้คนอื่นไปอะไรเงี้ย มันเลยทำให้เหมือนแบบคุณรู้สึกรักตัวเองในเวอร์ชันนี้มากขึ้นนะคะ บางคนตอนนี้ตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณได้เป็น best version of yourself แล้ว เพราะว่ามี Empress ขึ้นมานะคะ บางคนเนี่ยชอบตัวเองในตอนนี้มากๆ แล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันลงตัวไปหมดแล้วทุกอย่างนะคะ แม้ว่าตอนนี้จะไม่ได้มีความรักความสัมพันธ์อะไรกับใคร แต่คุณก็รู้สึกว่าชีวิตของคุณที่ไม่ได้มี relationship ตรงเนี้ย คือมันสมบูรณ์มากๆแล้วสำหรับคุณ แล้วคุณก็ชอบตรงนี้มากๆ คุณไม่ได้รู้สึกว่าตัวคุณขาดอะไรเลยนะคะ ในทางกลับกันคุณกลับหวง <laughs> หวงความโสด หวงความสุขตรงนี้ซะอีก ก็คือ เหมือน พอมีคนจะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะแบบไม่ได้ welcome คนที่จะเข้ามาขนาดนั้น ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะมีเกราะป้องกันมากพอสมควรนะ คือแบบไม่ได้เป็นคนที่แบบจะรับใครเข้ามาได้ง่ายๆอะไรเงี้ย เพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะหวงพื้นที่ความสุขของคุณในตอนนี้นะคะ ทีนี้สำหรับในเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นยังไงบ้าง Main Energy ขึ้นมาว่า Knight of Swords นะคะ อัศวินถือดาบ ตามมาด้วย Calling in your soulmate นะคะ สิ่งใดนะคะที่เคยไปขออะไรใครไว้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอในเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่เนี่ยเขาจะสื่อออกมาว่ายังไงนะคะสำหรับในเดือนนี้ตัวคุณเองมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนนะคะ อาจจะเป็นแบบในแบบที่คุณไม่ได้ตั้งใจอ่ะ อาจจะเป็นคนที่คือคุณไม่ได้คิดเลยว่าคนคนนี้คือเขาจะเข้าหาคุณในแบบความรัก บางคนอาจจะเข้ามาในแบบของเพื่อน หรืออาจจะเข้ามาในแบบอะไรที่มันผิวเผินมากๆ ตัวคุณเองก็อาจจะไม่ได้ระมัดระวังตัวกับเขาเท่าไหร่ เพราะเขาไม่ได้แสดงออกว่าเขาจะเข้ามาในเชิงคนรักอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอคุยกันไปคุยกันมาเนี่ย มันดันกลับเป็นว่า อ้าว มีความรู้สึกดีๆให้กัน คือมันเป็นอะไรที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเดือนนี้คือมันออร์แกนิกมากจริงๆ ตัวคุณไม่ได้ตั้งใจว่าคุณอยากจะมีความรัก ถึงแม้ว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งความรักก็ตาม เพราะอย่างที่บอกไปคุณแฮปปี้ดีอยู่แล้วค่ะ นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นอะไรที่มันออร์แกนิกมากๆ ไม่ได้ plan เลยทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวเขา แต่มันก็ทำให้คุณก็ยังไม่ได้วางใจเช่นเดียวกันนะคะ ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะคิดลึก คิดเยอะ คิดนานเลยนะคะ พิจารณาแบบว่า 360 องศาเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังไม่ได้วางใจ 100% Energy ของเขาเป็นไพ่ Queen of Cups แล้วก็เป็นไพ่ Two of Cups นะคะ เขาถ้าเจอหน้ากันนะ Energy นี้ก็คือเหมือนเขารักคุณตั้งแต่แรกเห็น เขารักคุณตั้งแต่แรกเจอ ความเป็นคุณ character ของคุณ สิ่งต่างๆของคุณ เขารู้สึกว่าเราทั้งคู่ดึงดูดต่อกันมาก แต่ถ้าเจอกันผ่านทางออนไลน์ คุยกันผ่าน text หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็มีความรู้สึกว่าคุณดึงดูดเขาได้มากจังเลยอะ ทั้งๆที่เขาเองก็ไม่ได้คิดจากที่จะเข้ามาหาคุณในเชิงคนรักนะ แต่ว่าพอคุยแล้วอะ เขากลับมีความรู้สึกว่าคุณมีแรงดึงดูดมาก เขาอยากที่จะรู้จักคุณมากกว่านี้ และพอคุยไปคุยมาก็แบบ เอ้า <laughs> รักคุณเฉยเลย ชอบคุณเฉยเลย อะไรเงี้ย อยากรู้จักคุณมากกว่านี้ นี่คือ energy ของเขาที่ปรากฏขึ้นมา ส่วนตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Page of Wands แล้วก็เป็นไพ่ Knight of Pentacles นะคะ คุณไปกับความสัมพันธ์นี้แบบค่อยเป็นค่อยไปสุดๆเลยค่ะ นะคะ เพราะว่าคุณกลัวความผิดหวัง คุณกลัวที่จะสูญเสียพื้นที่ความสุขของคุณไปเองด้วย เพราะฉะนั้นคุณก็เลยค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับความสัมพันธ์นี้แบบมากๆ คุณไม่ได้เปิดใจ 100% ถึงแม้ว่าตัวคุณเองจะมีความรู้สึกสนใจใน connection นี้ก็ตามนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เป็นยังไงอีก พฤษภก็คือพฤษภจริงๆนะคะไพ่คุณออกมาแล้ว Queen of Pentacles นะคะ 9 ดาบ 4 ดาบนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ 7 เหรียญ คุณอยากที่จะค่อยๆดูไปก่อน คุณรู้แล้วค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตรงเนี้ยมันจริง คือคนคนนี้ที่เขาเข้ามา เขาก็เป็นคนที่ดูแล้วน่าปลอดภัยจริงๆนะ คือเขาไม่ได้เป็นคนที่มีลับลมคมในอะไรใดๆเลย เป็นคนที่แบบคุณสามารถรับรู้ได้ว่าสิ่งที่เขาทำทุกอย่าง คือเขาทำด้วยใจ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เขาพูดหรือว่าเป็นการกระทำของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำให้คุณ รับรู้ได้เลยว่าสิ่งนี้คือเขาทำด้วยใจ แต่ว่ามันเป็นความกลัวลึกๆข้างในของคุณมากกว่าที่ว่ากลัวว่าจะผิดหวัง เพราะ energy 9 ดาบก็คือเป็นพวก overthinking นะคะ คือเราคิดมากมากเกินไป แต่พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ก็ไม่ได้อยากที่จะให้เราโทษตัวเองว่าแบบเราเป็นคนคิดมาก เพราะว่าความคิดมากตรงนี้มันก็เกิดมาจากในอดีตที่ผ่านมาของเรานั่นแหละ คนที่เราเคยเจอความสัมพันธ์ที่เราเคยเจอในอดีตทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องคิดมากนะ เราต้องพิจารณาเป็นพิเศษนะคะสำหรับใครก็แล้วแต่ที่เราอยากที่จะเอาเข้ามาในชีวิต โอเค ความรู้สึกกันดีกว่าเนาะ เขาก่อน เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาชอบคุณนะคะ ชัดเจนมาก เขารู้สึกว่าตัวคุณเองเป็นคนเป็นโอกาสนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะ สำคัญนะคะ ที่เข้ามาแล้ว แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากที่จะปล่อยไป เขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคน ฉลาด แล้วก็เอาอยู่ในทุกๆสถานการณ์ หมายถึงว่าคุณเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ ในแม้ว่าสถานการณ์มันจะแย่มากๆ แต่ว่าเหมือนคุณเองก็ไม่ได้ทำให้มันแย่ไปจากการใช้อารมณ์อะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณควบคุมตัวเองได้แล้วคุณก็สามารถจัดการปัญหานั้นได้ดี คุณเป็นคนที่คอยดูแล take care เขาในบางเรื่องที่เขาไม่ถนัด และเขาก็ได้รับรู้ถึงความ take care ตรงนี้ แล้วเขาก็รู้สึกชอบ มันทำให้เขารู้สึกอบอุ่นใจนะคะ เป็น connection ดีๆที่เขารู้สึกว่าเขายังอยากที่จะมีต่อไป แล้วก็การอยู่กับคุณส่วนใหญ่แล้วเขาจะมีความรู้สึกว่ามันสนุก ไม่ว่าคุยอะไรก็สนุก คุณอาจจะเป็นคนรอบรู้ รู้ทุกอย่าง รู้ทุกเรื่องที่เขาพูดขึ้นมาอะไรเงี้ย ก็มีความเป็นไปได้ว่าคุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่สนใจอะไรบางอย่างที่เหมือนกันนะคะ มันก็เลยทำให้เหมือนแบบ บทสนทนามันก็ค่อนข้างที่จะ flow แล้วก็คุณเองก็มีเรื่องที่จะคุยกับเขาเรื่อยๆนะคะ แล้วตัวคุณเองล่ะคะ ควีนดาบนะคะ Wheel of Fortune 5 เหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ Devil คุณมีกำแพงในใจ จากเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา ซิถามเพิ่มนะคะว่าแล้วคุณชอบเขาไหมล่ะ คุณมีใจให้กับเขาไหม ลึกๆแล้วตัวคุณเองมีใจให้กับเขานะคะ แล้วก็ คุณอาจจะรู้สึกได้ด้วยว่าคนคนนี้ที่เขาเข้ามาเนี่ย เขามีคุณสมบัติแบบที่คุณอาจจะเคยไปขอพรหรือเคยนึกไว้หรือว่าเคย manifest ไว้เลยอะ จริงนะ คือแบบอาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่คุณเคยไปเขียนเอาไว้ว่าถ้าสมมติมีคนรักคือคุณต้องการแบบนี้ นิสัยแบบนี้ 1 2 3 4 5 แล้วมันมีในคนคนนี้หมดเลยอะแต่พอเขามาอยู่ ในชีวิตเราจริงๆแล้วมาอยู่ตรงหน้าเราแล้วเรากลับกลัว เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเคยทำให้เราเจ็บช้ำ เพราะฉะนั้น จากสถานการณ์นี้ซิก็คงจะต้องอ่านตรงๆอะนะคะว่าบางครั้งบางทีอุปสรรคของความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความคิดของเราเองนะ อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าบางครั้งบางทีคิดมากเกินไปมันจะกลายเป็นว่าเราดันไปปิด ประตูในทุกๆทางออกของปัญหา แล้วมันก็จะทำให้บางครั้งบางทีเรามีความรู้สึกว่า อันปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้สิ่งที่เราคิดตรงนี้มันไม่มีทางแก้ไขเลย มันมีทางแก้ไขเสมอนะคะ เปิดใจกว้างๆ ค่อยๆมองดูไป มองคนคนนี้ที่เขาเป็นคนนี้นะคะ มองเขาที่เขาเป็นเขา อดีตมันผ่านไปแล้ว เข้าใจเลยอะ ถ้าเป็นแบบ energy ประมาณนี้นะ ไหนดูซิว่าแล้วเขาจะ take action ยังไงกับคุณต่อไป เขาสม่ำเสมอนะคะ และเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าเขาชอบคุณมาก หนึ่งถ้วยนะคะ เสียงเล็กเสียงน้อย มันมีความรักอยู่ตรงนี้จริงๆ และคิดว่าพฤษภรู้ สัมผัสได้ว่าคนคนนี้เขารักคุณหรือคนคนนี้เขารู้สึกดีกับคุณมากขนาดไหน แต่ความกังวลของคุณมันจะทำให้คุณไม่อยู่กับปัจจุบัน ใช้คำนี้นะคะ บางทีเรากลัวเกี่ยวกับในเรื่องของอนาคตอะไรเงี้ย เราอาจจะต้องโฟกัสที่ปัจจุบันมากกว่านี้นะคะ ถ้าคุณไม่สามารถที่จะโฟกัสที่ปัจจุบันได้ คุณจะไม่สามารถ enjoy กับโมเมนต์นี้ได้เลยนะคะสำหรับพฤษภ เอาคำหน่อยนะคะ เปิดใจสักนิดนะคะ แล้วก็จะได้รับรู้ว่าคนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ตัวคุณเองนั้นมองหาหรือว่าตามหา นะคะ ค่อยๆให้เวลานะคะ เป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ อย่าเพิ่งตัดสินเขาเลยนะคะ มองที่เขาเป็นเขา จริงๆนะคะ แล้วก็คุณจะได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณเองนั้นมองหา หรือสิ่งที่คุณเองนั้นตามหา สิ่งที่คุณเคยไปขอ สิ่งที่คุณเคยคิดว่าคุณอยากจะได้ ในวันนี้มันอยู่ตรงหน้าคุณแล้วนะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังความคิดของตัวเองให้ดีนะคะ ใครรู้สึกว่าตัวเองคิดมาก มากๆมากๆมากๆจริงๆ และกังวลมากๆซินแนะนำการออกกำลังกายแล้วก็นั่งสมาธินะคะ ช่วยได้เยอะเลย หรือถ้าสมมติว่า2อย่างนั้นมันไม่พอจริงๆค่ะ sister คือยังไงก็หยุดคิดไม่ได้ ลองอ่านหนังสือดูนะคะ ช่วยได้เยอะเลยค่ะนะคะสำหรับพฤษภนะคะใน episode นี้ มีโอกาสเข้ามาและเป็นโอกาสที่สามารถประสบความสำเร็จได้ เพียงแค่ว่ามันจะต้องใช้เวลานะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจเลยนะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นในตรงนี้ สิ่งดีเกิดขึ้นกับคุณแล้ว ก็อยากที่จะให้คุณโอบรับไว้ เพราะว่าคุณคู่ควรกับความรักที่ดี หรือว่าการที่มีคนเข้ามารักคุณ คุณรักตัวเองมาขนาดนี้แล้ว คุณพยายามปรับให้ตัวเองเป็น best version ของตัวเองแล้ว ในวันนี้พอมีคนเข้ามารักคุณแล้ว อยากที่จะให้คุณโอบรับในสิ่งนี้ไว้นะคะ แล้วก็คำถามอะไรใดๆก็แล้วแต่ที่คุณมีในใจ อนาคตเวลาจะเป็นตัวบอกเอง การคิดในตรงนี้อาจจะทำให้คุณไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน และไม่ได้โอบกอดกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตรงนี้เท่าไหร่นักนะคะ แต่ข้อดีก็คือเดือนนี้มีคนมาแสดงออกว่าเขารักเขาชอบ และเขาอยากที่จะไปต่อ เขาอยากรู้จักคุณ ทีนี้ขึ้นอยู่กับคุณเลยค่ะ ว่าจะเปิดใจแค่ไหนเนาะเอาละค่ะสำหรับพฤษภนะคะใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูขอขอบคุณสำหรับการ subscribe การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะรายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆอยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รักษาสุขภาพกันนะคะทุกคนและเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ